สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าชีวิตคนเราเนี่ย บางทีมันต่างกันจังเลยนะ
ค่ะ ต่างกันจริง
บางคนนี่ทำอะไรก็ดูง่ายไปหมด โดยเฉพาะเรื่องดีๆ เหมือนมีอะไรมาช่วยตลอด
อืม ใช่ค่ะ
ขณะที่บางคนแบบว่าพยายามแทบตาย แต่ก็เหมือนเจอแต่ปัญหาอุปสรรคตลอด
ค่ะ เหมือนมีกำแพงเนาะ
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสำรวจแนวคิดจากข้อมูลธรรมะที่เราได้รวบรวมมาเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า สมบัติ 4 ประการนะครับ
ค่ะ สมบัติ 4 ประการของผู้มีบุญมาก
ซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลย ที่จะช่วยส่งเสริมการทำความดี แล้วก็อาจจะช่วยลดทอนผลของกรรมไม่ดีได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ชี้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบุญเก่าอย่างเดียวนะคะ
อ้าวครับ
แต่การมีสมบัติพวกนี้ครบเนี่ย มันเหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญเลย ที่ทำให้การสร้างบุญสร้างความดีเนี่ยมันเกิดผลได้เต็มที่มากขึ้น
น่าสนใจมากครับ
ลองมาดูกันค่ะ ว่าแต่ละอย่างคืออะไรและมันเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง
ได้เลยครับ งั้นเริ่มที่ข้อแรกกันเลย คติสมบัติ อันนี้คือสมบัติเกี่ยวกับภพภูมิและก็สิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คติสมบัติ
แนวคิดนี้บอกว่าเหมือนเรามีทำเลที่ดีสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ เหมือนต้นไม้ที่อยู่ในดินดี
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้ชัดเจนเลย คือมันครอบคลุมตั้งแต่การเกิดเลยนะคะ
ๆ ครับ
เช่น เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ดี เป็นมนุษย์ ในประเทศที่พุทธศาสนาเข้าถึงได้ง่าย ครอบครัวสนับสนุนให้ทำดี อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็รวมถึงสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันที่เราอยู่ด้วย คนที่เราคบหาสมาคม กิจกรรมที่เราทำใช้เวลาไปด้วยเนี่ยค่ะ
อ๋อ คือทั้งอดีตชาติและก็ปัจจุบันเลย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อทิศทางชีวิตเราได้หมดเลย
ประเด็นที่ผมว่าน่าคิดมากๆ จากข้อมูลที่เราดูมา คือเรื่องที่ว่ามันไม่ได้ตายตัวเสมอไป
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ
เราสามารถสร้างหรือเลือกคติปัจจุบันให้ตัวเองได้เหมือนกัน
ยังไงคะ
ก็อย่างเช่น การเลือกคบคน เลือกสภาพแวดล้อมที่เราจะอยู่
อ๋อ จริงด้วยค่ะ คืออุปธิสมบัติ
อุปธิสมบัติ อันนี้คือสมบัติทางร่างกาย
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหน้าตาสวยหล่ออย่างเดียวนะคะแต่คือการมีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
บุคลิกภาพที่ดูดี สง่างาม น่าเชื่อถือ คือร่างกายที่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำความดี หรือการปฏิบัติธรรมอะค่ะ
ในข้อมูลมีเปรียบเทียบไว้ผมว่าเห็นภาพชัดเลย เขาบอกว่าร่างกายเหมือนยานพาหนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้ายานมันเก่ามันพัง ต่อให้ใจเราอยากจะไปทำความดี แค่ไหนหรือทหารเก่งแค่ไหน มันก็ไปรบไม่ได้ ไปได้ลำบาก
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาร่างกายให้ดีให้พร้อมใช้งาน
ครับ
แล้วก็ใช้ร่างกายนี้ทำสิ่งดีๆทำประโยชน์เนี่ย ก็เหมือนการลงทุนเพื่อสมบัติข้อนี้ในระยะยาวเลย
เห็นด้วยเลยครับ เอาล่ะ มีทั้งทำเลดีคือคติสมบัติ ยานพาหนะพร้อมคืออุปธิสมบัติ
ค่ะ
ปัจจัยต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ กาลสมบัติเรื่องของเวลา
ใช่ค่ะ กาลสมบัติหรือจังหวะเวลาที่เหมาะสม
อืม
เหมือนเราจะเพาะปลูกอะไรก็ต้องทำในฤดูกาลที่ถูกต้อง
หลับ
เมล็ดพันธุ์ถึงจะงอกเงยได้ดี
อันนี้หมายถึงทั้งเวลาในภาพใหญ่ ๆ อย่างเช่น การเกิดในยุคที่ธรรมะยังรุ่งเรือง เข้าถึงง่าย สังคมสงบ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
มีเสรีภาพในการปฏิบัติ แล้วก็รวมถึงจังหวะในชีวิตส่วนตัวเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จังหวะชีวิตส่วนตัวนี้ก็สำคัญมาก รวมถึงจังหวะที่เรียกว่าใจเปิดพอดี
ใจเปิด
คือบางทีเราอาจจะเจอคำสอนดีๆในช่วงที่เรากำลังมีปัญหากำลังค้นหาคำตอบพอดี
อ๋อ ครับครับ
หรือช่วงที่เรายังมีกำลังวังชา มีแรง มีใจที่จะลงมือปฏิบัติธรรมได้
เข้าใจแล้วครับ
สิ่งที่เนื้อหาเน้นย้ำก็คือว่า เมื่อโอกาสเวลาที่เหมาะสมมันมาถึงแล้วเนี่ย ต้องรีบคว้าไว้เลย
เพราะมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป
ถูกต้องค่ะ
ครับ มีที่ตั้งดี ร่างกายพร้อม เวลาเหมาะสม แต่ถ้าไม่ลงมือทำอะไรเลย มันก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือที่มาของสมบัติข้อสุดท้าย ประโยคสมบัติ
ประโยคสมบัติ ความเพียรพยายาม
ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ขยันเฉยๆนะคะ ต้องเป็นความเพียรที่ถูกทางและต่อเนื่องด้วย
อ๋อ ต้องมีปัญญาประกอบด้วย
ใช่ค่ะ มีปัญญา มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เนื้อหาเขาเปรียบเทียบเหมือนนักแสดงอะค่ะ
นักแสดง
ค่ะ ต่อให้ฉาก แสง สีเสียงทุกอย่างบนเวทีมันพร้อมหมดเลย
ครับ
แต่ถ้าตัวนักแสดงเองไม่ยอมเล่น หรือเล่นแบบขอไปที เล่นแบบไม่ตั้งใจ ไม่ใช้สติปัญญา การแสดงนั้นมันก็ออกมาไม่ดีไม่สมบูรณ์อยู่ดี
ผมว่าคำว่าถูกทางกับต่อเนื่องนี้สำคัญมากเลยนะ
ค่ะสำคัญมาก
มันไม่ใช่การเพียรแบบแข่งขันทั้งโลกเอาชนะค้าคานกัน
ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ
แต่เป็นการเพียรเพื่อขัดเกลาตัวเอง ลดละสิ่งไม่ดี แล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆ เพิ่มขึ้น
ถูกต้องค่ะ
แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าทำเรื่อยๆทำสม่ำเสมอ ด้วยความเข้าใจ ผลมันก็ยิ่งใหญ่ได้
ใช่ค่ะ เหมือนน้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อนได้เลยนะคะ
จริงด้วยครับ
โดยสรุปแล้วเนี่ยสมบัติทั้ง 4 อย่างเนี้ยมันทำงานเกื้อหนุนกันหมดเลยค่ะ
ครับผม
คติสมบัติก็เหมือนเรามีที่ดินดีๆ อุปธิสมบัติก็คือมีร่างกายที่แข็งแรง พร้อมจะทำงาน กาลสมบัติก็คือฤกษ์งามยามดี ฤดูกาลจังหวะเวลาที่เหมาะสม
ครับ
และสุดท้ายปโยเฮลกสมบัติก็คือการลงมือปลูกฝังหว่านไถดูแลด้วยความขยันหมั่นเพียรที่ถูกวิธี
พอทุกอย่างมันลงตัวสมบูรณ์พร้อม
ค่ะ
การทำความดีนั้นก็จะส่งผลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น
ค่ะ
แล้วกรรมไม่ดีในอดีตก็หาช่องเข้ามาแทรกแซงได้ยากขึ้นด้วย
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราอาจจะยังขาดข้อใดข้อหนึ่งไป หรืออาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
แต่เนื้อหาที่เราดูกันวันนี้ก็ให้มุมมองที่น่าสนใจนะครับว่าเราสามารถเริ่มสร้างเริ่มสะสมสิ่งเหล่านี้ได้เสมอ
ใช่ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าต้องรอให้มีครบตั้งแต่เกิด
ครับ เริ่มจากการปรับเปลี่ยนสิ่งที่เราพอจะทำได้ เช่น เลือกคบคน เลือกสภาพแวดล้อม อันนี้ก็สร้างคติที่ดีขึ้นได้
ค่ะ หันมาดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดี อันนี้ก็สร้างอุปธิ
เห็นคุณค่าของเวลาปัจจุบัน โอกาสดีๆ ที่เข้ามาก็ใช้การให้เป็นประโยชน์
และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ครับ
ก็คือลงมือทำความดีอย่างสม่ำเสมอด้วยความเข้าใจด้วยปัญญา นี่คือประโยคสมบัตินั่นเองค่ะ
ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ชวนให้เรากลับมามองตัวเองเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ลองทบทวนดู
ว่าในบรรดาสมบัติทั้ง 4 นี้เนี่ยด้านไหนที่เราอาจจะพอมีอยู่แล้ว หรือด้านไหนที่เราอาจจะต้องเริ่มให้ความสำคัญ หรือลงมือสร้างมันขึ้นมา
ค่ะ เพื่อเป็นเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างกำแพงพลังงานดีๆ ให้กับชีวิตและจิตใจของเราตามแนวทางนี้นะคะ
ครับผม เป็นแนวคิดที่น่าสนใจและนำไปปรับใช้ได้ดีทีเดียวครับ